สวัสดีแล้วก็ทักทายไปยัง FC คนรักควายทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ มื้อนี้บ่าวโทนจะพาพี่น้อง FC เฮามาเปิดฟาร์มชมนะครับ แม่พันธุ์ควายงามนะครับแล้วก็สมาชิกในฟาร์มนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นครับผมพี่น้องครับ มา ทักทายกับเจ้าของฟาร์มครับพี่เฟิร์นครับผม
ค่ะ
เฟิร์นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวพี่น้องเฮานะครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ ณัฐยา รักเสมอวงศ์ ที่ตั้งอยู่บ้านเมืองไพรค่ะ ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับผมเบอร์โทรพี่เฟิร์นครับผม
เบอร์โทร 085-432-0949 ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็ได้มาชมแม่พันธุ์ควายงามนะครับเปิดฟาร์มชมเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นครับขออนุญาตมาสอบถามประวัตินะครับก่อนจะมาเป็นฟาร์มควายเฮา
ค่ะ
นะครับก่อนเข้ารายการนี่สอบถามกันเกินไปแล้วล่ะนะครับว่าเลี้ยงงัวมาก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเลี้ยงงัวมาเป็นไงบ้างใดครับเลี้ยงงัวเฮานี่ประวัติคร่าวๆบอกพี่น้องเฮาหนะครับเลี้ยงจักปี
ก็ เลี้ยงวัวประสบการณ์เลี้ยงวัวมาก็ ประมาณ12-13 ปีได้อะค่ะ
ครับผม
ก็ <chuckles>
จักโตครับงัวเฮานี่เป็นจั่งใดเลี้ยงงัว
<laughs>
รายรับเฮาเป็นจั่งใดดีบ่
ก็ได้แหน่บ่ได้แหน่จั่งซี้ล่ะค่ะ ล้มแหน่ ล้มแหน่ลุกแหน่จั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับผม
แล้วบัดนี้ก็เลย จุดเปลี่ยน จากที่ อยากมาเริ่มเลี้ยงควายน่ะค่ะ ช่วงนั้นก็ lumpy skin หลายเนาะ
อ๋อครับผม
ค่ะแม่นค่ะทั้งๆที่เจ้าของก็หาฉีดยาเองพร้อมเดะค่ะ
ครับผมคือว่าเกิด อืม
แล้วบัดนี้มันก็เลยเมื่อยจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
แล้วบัดนี้ก็เลย อยากมาลองเลี้ยงควายลองเบิ่ง เพื่
อ๋อ
อว่าจะดีจั่งซี้นะค่ะ
ครับผมงัวที่เราเลี้ยงนี่เป็นสายพันธุ์ใดครับ
จะเป็นบราห์มันลูกผสมค่ะ
อ๋อบราห์มันลูกผสมเป็น
แม่น
อืม ครับเลี้ยงส่วนมากนี่เราเลี้ยงแบบเลี้ยงเป็น เป็นเนื้อหรือว่าเป็นสายงัวงามเราครับ
จะเลี้ยงเป็นวัวงามค่ะ
งัวงามเนาะ
ค่ะ
ครับเอาไปพัฒนาต่อ
ค่ะ
ครับ แล้วบัดเทื่อนี้ครับจุดเปลี่ยนจากเลี้ยงงัวครับ20กว่าตัวแม่นบ่
แม่นค่ะ
ครับมาเป็นควายเนี่ยครับจุดเปลี่ยนนี่แม่เฟิร์นจุดเปลี่ยนหม้องใดครับถึงมาเปลี่ยนเป็นควายเรา
จุด ถ้าถามว่า ตามกระแสก็คือว่าก็ตามอยู่เนาะค่ะเนาะนิดหนึ่งเนาะ
ครับผม
<laughs> ก็ตามอยู่แต่ว่าก็ จั่งใดล่ะก็คือว่ากันได้มาจับควายแล้วแบบหลงเสน่ห์เพิ่นจั่งซี้นะ
อืมครับผม
ค่ะหลงเสน่ห์เพิ่น เพราะว่าควายน่ะเพิ่นเป็นสัตว์ที่เชื่อง กินง่ายเลี้ยงง่ายจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
เราเข้าสู่วงการควายเราครับ โดนปานใดแล้วครับพี่เฟิร์นครับ
เริ่มเลี้ยงจริงๆจังๆนี่ก็ เมื่อเดือนสิงหาที่แล้วเนี่ยค่ะ
อ๋อเดือนสิงหาตอนนี้กันยาก็จะแสดงว่าประมาณเดือน
แม่นค่ะประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง ช่วงเวลาเดือนหนึ่งครับเป็นจั่งใดครับการเลี้ยงดูควายเรา
ช่วงเวลาถ้าจะให้เทียบระหว่างวัวกับควายเนาะ ควายน่ะมันจะอ้วนไวกว่าวัวแหมค่ะ
อ๋อครับผม
แม่นค่ะ จั่งเราเอามาหว่าง อาทิตย์สองอาทิตย์จั่งซี้ ผิวพรรณน่ะเขาจะเปลี่ยนเลยเดะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ แล้วเรื่อง อาหารการกินเพิ่นครับต้องเตรียมการจั่งใดแหน่ครับหนึ่งเดือนเรามาเนี่ย
อาหารการกิน อาหารการกินของควายก็ลักษณะเดียวกันกับวัวล่ะค่ะ
อ๋อบ่ต่างกัน
เพียงแค่ว่า เราให้เขานอนพักผ่อนหลายหลาย
ครับ
ค่ะ คือหลักๆเลยคือให้เขานอนพักผ่อน
ครับผม
สุขภาพเขาก็จะดี
อืมครับ แล้วตอนนี้สมาชิกทั้งเบิดครับพี่เฟิร์นครับจักโตครับ
มีอยู่8ตัว
8โตเนาะ
ค่ะ
8โต ครับถือว่า ระยะเวลาเดือนหนึ่งนี่มีควาย8ตัวถือว่าบ่ธรรมดาครับผม แล้วงัวหลายๆนี่เราถ่ายออกเอามาซื้อควายนี่บ่
แม่นค่ะ
อ๋อครับ
ขายงัวสองโคมจั่งได้ควายโคมหนึ่งจั่งซี้
แม่นบ่ครับ ขายงัว2โคมได้ควายโคมหนึ่ง
หรือว่าได้โตหนึ่งไปจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม ว่าควายก็ตอนนี้ก็กระแสกำลังมาดีมาแรงนะครับ ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะเป็นอาชีพสวนกระแสนะครับในยุคโควิดเลย นะครับอาชีพเกษตรกร งัวก็ดีคือกันควายก็ดีคือกัน
แม่น
นะครับดีทั้งสองอย่างครับพี่น้อง
วัวก็ดีค่ะ
ครับแล้วแต่เราสิเลือกพัฒนาครับผม นะครับเอาไว้เท่านี้ครับหลังจากที่ฟังประวัติคร่าวๆของพี่เฟิร์นครับพี่น้องครับ พี่เฟิร์นจะพาพี่น้อง FC เฮามาเบิ่ง สมาชิกในฟาร์มนะครับ พี่เฟิร์นก็สิมาบอกว่านี่ ชมแล้วนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจเนาะอาจสิ ก็เรียกว่า แบ่งปันให้พี่น้องเอาไปพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ต่อยอดได้
แบ่งได้อยู่ค่ะ
ครับแบ่งได้ครับ เดี๋ยวคอยมาชมสมาชิกแต่ละตัวครับพี่น้องติดตามมาชมครับ ครับผมพี่น้องครับ สมาชิกตัวแรกของNR Farm นะครับฟาร์มพี่เฟิร์นครับผม ครับพี่เฟิร์นแนะนำพี่น้องนะครับแม่นี่ชื่อหยังครับ
แม่นี่ชื่อแม่ดอกแก้วค่ะ
แม่ดอกแก้วครับผมอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุลูกสองในท้องไหมค่ะ
ลูกสองในท้องกับลูกแรกถ้าทั่วไปกับ3ปีลูกสองก็สิประมาณ4ปีกว่าเนาะประมาณนี้
แม่นค่ะประมาณนั้นล่ะค่ะ
ครับผมส่วนสูงครับ
ส่วนสูงวัดเดือนที่แล้วนี่ประมาณ143อะค่ะ
143เดือนที่แล้วครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ตัวนี้ ในเรื่องของเราก่อเพิ่นครับผมเป็นเราใดครับเพิ่น
เพิ่นเป็นเหล่าอุทัยค่ะ
เราอุทัยครับผมพี่น้องครับ
ค่ะ
ถือว่าอัตลักษณ์ดีชัดเจนครับพี่น้องครับเอาทองหนาเลือกดีครับ
ตอนนี้ท้องเพิ่นแก่แล้ว
ทองแก่แล้วนี่
จ้ะท้องกับช้างอุดรค่ะ
กับพ่อใดครับ โอ้กับพี่ช้างอุดรเลยครับของ
ช้างอุดร
ลูกของเป็ก
กำหนดคลอดเดือนพฤศจิกา9พฤศจิกาเนี่ยค่ะในใบ
โอ้ เร็วๆหน่อยตัวนี้ครับ
แม่นค่ะ
กันยาตุลาพฤศจิกาอีก2 เดือนครับผมพี่น้องครับทองแก่แล้ว
ค่ะ
นะครับทองย้อนหลายแล้วนะครับ ตัวนี้พี่เฟิร์นมักเป็นจังไดครับความงามเพิ่นครับผม
ตัวนี้มักความอ่างเพิ่นแหมค่ะ
อ่าง
อ่างแล้วก็ท้ายเพิ่นใหญ่ดี แล้วก็
ถ่ายใหญ่เนาะ
เข้าคอดีอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอิกบักพร้าวใหญ่
ทองหนาเลือกครับพี่น้องครับ ส่วนลูกน่าจะงามครับพอมีทายาทเป็นตัวหนึ่งแล้วที่เราเห็นแล้ว นะครับ อยู่ข้างแม่เพิ่นนี่แหละ ครับแสดงว่าตัวนี้เราก็นำเข้ามาพัฒนาเนาะ
แม่นค่ะ
ไปอยู่ของอยู่ฟาร์มเฮาครับผม
ค่ะ
นะครับ หน้าตาสวยครับผมวงเขางามครับ พอตกขั้นสอนครับพี่น้องครับเขาลักษณะเนี่ยครับ นะครับ ทางดังคมครับ สำคัญคือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งครับ เกิดกว่าเผาเพิ่นเนาะเกิดกว่าเผาใหญ่แข้งขากีบเรียบงามครับ
จ้ะแม่น เอิกบักพร้าว เอิกบักพร้าวเพิ่นกว้างดี
เผากลางครับ เอิกใหญ่ไหล่กว้างครับพี่น้อง ครับทองย้อนแล้วนะครับ
แต่ควายตัวนี้น่าจะพัฒนาไปหลายอยู่ค่ะ
ครับผม
ไปได้หลายอยู่
แต่ว่า ไปเตือนพี่น้องเฮาเบิ่งคลิปแล้วสนใจอยากจะเอาไปพัฒนาครับ
ก็
พี่เฟิร์นครับพี่เฟิร์นว่าจังไดเนาะครับ
เข้า ก็เข้ามาคุยกันเบิ่งค่ะคันมักนะค่ะ
เข้า มาคุยกันเบิ่งอยู่ฟาร์มเฮา
ก็ คุยกันถูกคอก็อาจจะ <laughs> ได้หลายอยู่จั่งซี้นะ
<laughs> ครับผมแต่ว่าในใจก็คือเราอยากเอาไปพัฒนาเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าไปเตือนพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วครับแวะมาเยี่ยมมายามครับ
ค่ะ
มาเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งอยู่ฟาร์มเฮาครับ
ก็มาเบิ่งค่ะต่างเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับผม ไปบ่ถึกมาบ่ถึกก็ค่อยโทรหาพี่เฟิร์นได้ครับผม
ได้ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยครับคนรักควายทุกคนครับ ครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นทายาทเป็นลูกสาวเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นลูกตัวแรกกันบ่ครับตัวนี้
เป็นลูกตัวแรกค่ะ
ลูกตัวแรกเลยเป็น
ลูกสาวตัวแรก
ลูกสาวครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อายุราวปานใดครับลูกสาวตัวนี้ครับ
ประมาณ 11 เดือนนี่ล่ะค่ะ
ประมาณ11 เดือนครับ
ใช่ค่ะ
11 เดือนครับเบิ่งพี่น้องครับ เป็นพ่อใดครับผสมพ่อทราบบ่ครับ
เพิ่นก็เป็นลูกเป็น จั่งใดล่ะ
เป็นหลานบ่ครับ ท่านหลานประมาณนี้บ่
แม่นค่ะ คือว่าเราก็บ่รู้จักสายเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นสายดิบมาดีอยู่จั่งซี้นะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นเราก็ดีไว้เถอะนะครับเนาะประมาณนี้
แม่นแม่นค่ะแม่น
ครับผมเบิ่งโดยลักษณะหน้าตาโครงสร้างเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่เป็นโครมแม่โลกครับโครมแรกครับเปิดคลิปครับวันนี้ครับ แต่ว่าถ้าพี่น้อง แบ่งไปพัฒนาก็แบ่งคมแม่ลูก <laughs> ครับผม แต่ว่าสิถ่าเบิ่ง ทายาทในท้องครับของช้างอุดร
แม่นค่ะ
ครับอยากได้ทายาทเพิ่นก็มาเบิ่งครับพี่น้องครับ <laughs> รอชมผลงานครับเร็วๆนี้ครับผม อาจจะบ่ฮอด2 เดือนครับ หน้าตาสวยครับผม อนาคตไกลอีกแม่นึงครับ ครับผมมาได้นี่ครับหลังจากที่เบิ่งแม่แรกแล้วครับ พี่เฟิร์นจะพาไปเบิ่งสมาชิกตัวที่2ครับผม ครับติดตามมาชมครับ
เนาะ
ครับผมพี่น้องสมาชิกตัวที่2ครับผม ครับพี่เฟิร์นแม่นี่ชื่อหยังครับ
แม่นี่แม่ชื่อแม่สำเภาค่ะ
แม่สำเภาเอาทองนาลึกครับผมซ้ายได้ครับผมตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นควายเราอีสานเฮานี่ล่ะค่ะ
เราอีสานเฮานี่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับแต่ว่าอัตลักษณ์เพิ่น
อย่าหยุด
เอาทองหนาลึกดีครับผม
อีสานเฮานี่ล่ะ
สูงหลายปานใดครับ
วัดตอนเดือนที่แล้วน่ะ ประมาณ145นี่ล่ะค่ะพี่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็จะย่อนลงแล้วเนาะเพราะว่าท้องเพิ่นแก่
145ครับพี่น้องครับ ครับ
กำหนดคลอดเพิ่นก็เดือนหน้านี่ล่ะค่ะ
โอ้กระปอใดครับ
เก้าเจริญค่ะ
โอ้ พอพันธุ์ดังมีชื่อเสียงของบ้านเฮาเลยครับพี่น้องครับ เก่าเจริญ ครับ เป็นท้องที่
เป็นท้องที่ห้าค่ะ
5แสดงว่าอายุเพิ่นนี่ก็ประมาณ
อายุเพิ่นก็
8-9 ปีเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
เนาะครับ
ที่เอาเพิ่นเข้ามาก็เพราะว่า
ครับผม
เพิ่นก็จ่ายลูกดีอยู่หั้นนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นลูกเห็นทายาทเพิ่นแล้วบ่ครับถึงนำเพิ่นเข้ามา
เห็นแล้วค่ะ แม่น
ครับผม
ลูกตัวติดนั่น เพิ่นขายไปบ่แม่น180,000
โอ้โห เป็นตัวผู้ตัวแม่ครับลูกติด
ใช่ ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่ครับไป 180,000
แม่น ขายาว
ครับ
ขายาวค่ะลูกฟ้าสีสงครามค่ะ
อ๋อครับผม
ขายาวดี
ก็เลยเห็นว่าลูกเพิ่นจ่ายลูกดีก็เลยนำเข้ามาพัฒนา
แม่นค่ะ
อยู่ฟาร์มเฮา
แม่น
ครับผม เดี๋ยวเบิ่งกระดานหลังเพิ่นโอ้กระดานหลังตรงครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ
สำเภาลูก
หนังหนาซาใหญ่เอาทองหนาเลยครับ มาสอบถามพี่ตั๊กครับผม โคลงฟาร์มควายไทยครับเซียนใหญ่ครับผม ตัวนี้มักจะได้ครับพี่ตั๊ก
ผมเห็นก็คือไอ้ตัวนี้ที่จุดเด่นคุณที่ว่าเพิ่นสินั่นก็คือเบิ่งท้ายเพิ่นกว้างครับ ส่วนท้ายเพิ่นครับท้ายกว้างแล้วก็อ่างเพิ่นลึก ส่วนอ่างเพิ่นนี่คือกว้าง เป็นควายอ่างใหญ่ เหมาะสำหรับสิเฮ็ดแม่บอกครับ เพราะว่า อ่างลักษณะจั่งซี้นี่คือทรงลูกนี่น่าจะเด็ดขาดแน่นอนเลยครับ เพราะว่าเห็นหลายๆตัวทั้งอยู่คอกผมคือกันก็มีอ่างลักษณะจั่งซี้ครับ แล้วก็แผ่นหลังเพิ่นจะกว้างตัวนี้แผ่นหลังกว้าง ท้ายกว้างครับผม แผ่นหลังกว้างท้ายกว้างครับการส่งลูกนี่ ถือว่า ชั้นเยี่ยมได้เลยแหละครับผมหนึ่งแล้วก็กระดานหลังเพิ่นก็ตรงพร้อมครับจุดเด่นๆของเพิ่นคือตัวนี้แหละครับที่เฮ็ดให้เฮาสามารถสิเลือกไปเฮ็ดเป็นพัฒนาเป็นแม่บอกได้ สำหรับควาย เราโบราณเฮาครับมันเป็นควายเราโบราณที่มามีคุณสมบัติที่ดี การลักษณะไอ้ท้องเพิ่น อ่างท้องเพิ่นแล้วก็แผ่นหลังครับ สะโพกหน้าตาเพิ่นก็บ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่งามเลยล่ะลวดเป็นเขาวงเขาอุ้มบาทกว้างครับตัวนี้ เป็นวงเขาควายโบราณเฮาครับ เหมาะสำหรับเกษตรกรที่บ่มามองหาแม่บอก ไปพัฒนาใส่กับพ่อใหญ่ๆครับได้ครับควายอีสานเฮาครับตัวนี้ครับถือว่าตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งครับควายตัวนี้ ครับผม
ครับพี่เฟิร์นมาเตือนเดี๋ยวเตือนพี่น้องเฮาสนใจอยาก แบ่งไปพัฒนาครับพี่เฟิร์นตัวนี้พี่เฟิร์นเปิดแบ่งบ่
ค่ะ เปิดอยู่ค่ะ ตัวนี้ก็เปิดคือกันค่ะ
เปิดอยู่เนาะ เปิดแต่ว่ามาเบิ่งอยู่พี่เอาบ่
แม่นค่ะ
ในเรื่องของราคาจังใดนี่ค่อยมาคุยกันมาเบิ่งตัวจริงก่อนนะครับเนาะ
แม่นค่ะ มาเบิ่งตัวจริงก่อนค่ะ
ครับผม
มักบ่มักบ่เป็นหยัง
มักบ่เป็นหยังครับแต่ว่า โทรมาสอบถามกันก็ได้เนาะเรื่องราคาครับผม
ค่ะ
ว่าถ้าเฮาจะบ่ได้แจ้งผ่านสื่อมื้อนี้เฮามาเปิดฟาร์มนะครับมาชม ความงามครับผมพี่น้องครับ แม่นี่ชื่อแม่
แม่สำเภา
สำเภาครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับ
มา มาลูกมา
โอ้ตัวนี้ก็งามครับพี่น้องครับ
แม่น้ำผึ้งมา
ครับผมพี่น้อง เบิ่งสมาชิกตัวที่3ครับผมแม่คอแม่หลักเฮาครับผมพี่เปิ้ลแม่ไหนซื้อหยังครับ
แม่น้ำผึ้งค่ะ
แม่น้ำผึ้งอายุครับ
4 ปีค่ะ
อายุ4 ปีส่วนสูงครับ
ส่วนสูง 142 นี่ล่ะค่ะ
142นะครับเนาะ มันเป็นสายใดเล่าใดครับอันนี้ครับ
ไม่ เราอีสานเรานี่ล่ะค่ะ
เขาอีสานเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมโอ้แต่ว่า กระดานหลังดีครับตรงท้ายดีครับงาม
ค่ะ
สำคัญคือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งหางครับพี่น้องครับหางยาว ครับหางยาว ครับตอนนี้สถานะท้องมันเป็นไงครับ
ตัวนี้รอผ่านรอบค่ะ
รอบผ่านรอบกับพอ
รอตรวจท้องไว้กับ ควายโตของน้องสาวค่ะ เป็นสายเงินอุทัย
อ๋อ สายเงินอุทัย
ค่ะ
ที่เขาจะไปทายในฟาร์มต่อไปนี่เนาะในคลิปต่อไปเนี่ยครับพี่น้องครับรอชมเลย
แม่นแม่นค่ะ
นะครับว่าพ่อพันธุ์ที่ผสมตัวเนี้ยครับ มารอสำใดครับ ครับประเทศนี้พี่เฟิร์นครับอันมักจังไดครับตัวนี้งามจังไดครับ
ตัวนี้น่ะ
ที่นำกลับมาพัฒนาเนี่ย
มักลำคิงเพิ่นแหมค่ะ
ครับ
ลำโตเพิ่นยาว ท้ายดี
ครับผม
หางก็งาม หางล่าม เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังล่ะ
หางยาวหางพัวเป็นพัวอันบ่
คือปลาข่อบ่ คอปลาเข็งบ่
รอบประคอข้อประเข็งบ่ครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม แต่ว่าเป็นแม่สาวเลยยังเพิ่งท้องแรกบ่ครับ
แม่นค่ะแม่น
เพิ่งท้องแรกครับพี่น้องครับ
ตัวนี้รอตรวจท้องเดือนหน้า
ความสูง สมส่วนครับพี่น้องครับตัวนี้งามครับ อนาคตน่าจะไกลอีกตัวหนึ่งเลย ครับ
ครับควายตัวนี้ก็คือจุดเด่นเพิ่นเนี่ยพี่ต้นก็คือ ท้ายเพิ่นครับท้ายกลมบักนาวตัดมาสองหลังครับหลังเพิ่นตรงแล้วเป็นควายหลังหนาไอ้หลังปลาบูมาก่อนเลยครับหลังเป็นร่องแล้วครับหลังปลาบูควายตัวนี้สิเป็นควายหลังปลาบู หลังปลาบูสันปลาคอข้อปลาเข็งมาเป็นลำดับเลยครับควายตัวนี้เล่าตัวเพิ่นจะดีครับควายคือลำตัวดีครับเป็นควายที่บ่ต้องแก้ลำตัวของเพิ่น ถ้ามีพอบอก ใส่นี่ก็คือสามารถโยนใส่พอเลยครับเลือกตัวใดก็โยนใส่เลยว่าตัวนี้คือลำตัวเพิ่นบ่ได้แก้แล้วครับ จะเป็นควายที่เป็นท้ายกลมบักนาวตัดมาแล้วครับ หลังหนา หลังตรงมาครับผม เสน่ห์อย่างหนึ่งเพิ่นหนาเพิ่นก็บ่ได้ขี้ร้ายครับหนาเพิ่นก็ดังโด่งดีครับเป็นควายหนาดังโด่งดี เพิ่นก็บานเพิ่นสินั่นน้อยหนึงก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าควายตัวนี้อาจจะมีเลือด มีเราเลือดผสมมาอยู่หน่อยหนึงสิเหลืออยู่ประมาณ 15% นี่แหละครับครับที่เห็นออกมา หน่อยหนึงแต่นอกนั้นก็เป็นควายเป็นไทยชัดเจนแล้วครับ 100% ละครับ หน้าเพิ่นสวย ครับผมหน้าสวยครับควายตัวนี้ ครับ
ครับโค้งครับ
แม่นอันนี้เขาเอิ้นบางทีผู้ใดคนก็ถามว่าปลาเขาเอิ้นปลาคับแก้วครับผม
ปลาคาบแก้วเนาะอ๋อลักษณะจังนี้
แม่นครับควายไทยมันสิคันมีปลาคับแก้วคือมันออกเป็นไทยชัดเจนแล้วครับ
อืมค่ะ
ครับเขาเอิ้นปลาคับแก้วครับพี่
กินเก่งบ่ครับตัวนี้ลักษณะแบบนี้
ครับผม
กินเก่ง
เกี่ยวหญ้านำบ่ทันเลยบ่
แม่นค่ะ <chuckles> กินเก่งค่ะ หูพร้อมเชื่อง
ข้างหน้าเพิ่นล่ะครับเป็นบักพร้าวเพิ่นครับ
ทั้งหน้าก็เอื้อเผาใหญ่กว้างดีครับไหล่กว้างดีควายเป็นควายข้อไก่เอิ้น ควาย ข้อไก่ท้ายกว้างครับ ท้องหนูหูใบตองซาดมาได้อยู่ครับตัวนี้ ควายเขาตำล่าอยู่ครับครับลำหางดีครับต้นหางไง
หางลำหาง
ท้ายบักนาวตัด
เอาตัด
ครับผม เป็นสองควายสองจิ้มพร้อมกับพี่ต้นเห็นมั้ย
จิ้มสวยเลยสองจิ้ม
ครับ ควายสองจิ้มพร้อมลักษณะการส่งลูกครับเป็นควายการให้ลูก เป็นควายที่ ตามตำราเพิ่นว่าจะให้ลูกเก่งครับ ลูกงาม ถ่ายงามครับ
ครับพี่ตาครับ เทื่อนี้ครับ เทื่อพี่น้องเฮามัก อยากไปพัฒนาครับพี่เพิ่น
ค่ะค่ะ
ตัวนี้เปิดคือกันนะบ่ครับ
ตัวนี้คันตรวจท้องผ่านก็คือเปิดอยู่ค่ะ
อ๋อรอผ่านรอบเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะก็คือว่า เอาตรงๆก็คือว่าเราก็บ่อยากคันแม่นปล่อยเราก็บ่อยากเอาของมีตำหนิให้พี่น้องเนาะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับเว้ากันตรงๆคุยกันพุ่นล่ะเนาะว่า
จ้ะ
ยืนยันจากคุณหมอจากนี่ล่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมว่าผ่านรอบแล้วครับ ค่อยมาว่ากันครับ แต่ว่า หลักๆคือเว้าง่ายๆ ถ้ามัก ก็เปิดทุกตัวแต่ว่าต้องมาเบิ่งตัวจริงเนาะ
แม่นค่ะ
ครับซื้อขายกันเน้นจังซั่นครับพี่เฟิร์นว่าเน้นจังซั่นเลยครับ
ก็จะมีอยู่สอง มีอยู่โคมหนึ่งกับแม่นายค่ะเดี๋ยวจะเปิดราคาอยู่มื้อนี้
แม่นบ่เปิดราคาบอกราคาได้เลยแม่นบ่
แม่นค่ะบอกได้อยู่
โอเคได้เลยครับผม
จ้ะ
ครับขอบคุณครับพี่เฟิร์นครับอันนี้เพิ่นประจำการพักผ่อนอยู่ฟาร์มเราเลยครับผมเดี๋ยวเบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับ ครับสมาชิกตัวที่4ครับพี่น้องครับอยู่ฟาร์ม พี่เฟิร์นครับผมพี่เฟิร์นแม่นี่ชื่อหยังครับ
ชื่อน้องแสงทองค่ะ
น้องแสงทองอายุครับ
อายุ2 ปีกว่าๆนี่ล่ะค่ะ
2 ปีกว่าครับผมเล่าใดครับ เล่าก่อเพิ่น
ควายไทยเรานี่ล่ะค่ะ
ควายไทยควายอีสานเฮานี่เนาะ
แม่น
ครับ2 ปีกว่าส่วนสูงล่ะครับ
ส่วนสูง138ค่ะ
138 2 ปีกว่าครับอนาคตไกลครับพี่น้องครับ ลำตัวลำคิงเพิ่นยาวครับตัวนี้ครับสูง ครับส่วนสูงได้เลยครับสมส่วนหางก็ดีครับหางยาวครับ หน้าตาพร้อมเนาะหน้าตาเพิ่นสวยพี่เฟิร์นมักจังใดครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้บ่ตัวนี้มักหน้าเพิ่นแหมค่ะหน้าเพิ่นจะกว้าง
ครับผม หน้ากว้าง
แต่ลำคิงก็ยาวดีอยู่
ครับผม
ค่ะ
ครับตัวคันสอด
น่าจะเอาไปพัฒนาได้หลายจั่งซี้นะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็ยังอายุยังน้อยเนาะ
ตัวนี้เราได้ทับไปยังครับ2 ปี
ยังค่ะ
2 ปีกว่านี่
ท้องว่างค่ะ
ยังเนาะท้องว่าง เผื่อพี่น้องสนใจอยากเอาไปพัฒนาครับหาพ่อ พันธุ์ดีๆมีชื่อเสียงไปทับไปผสมได้ครับผม ครับบอกพี่น้องนะครับพี่ตั๊กตัวนี้งามยังไงครับ
ตัวนี้ที่ ถืกตาผมนี่ตัวหนึงคือว่ามันยาวครับ ลำตัวยาวสองหน้ากระบาลเขาเพิ่นเปิดออกครับเป็นควายเขาตัวคันซ้อนครับควายตัวนี้ครับผมหน้าเขาเปิดดีเพิ่นเขาเพิ่นสิส่งให้หน้าเพิ่นสวยครับควายตัวนี้ นี่หลักๆก็ลำตัวเพิ่นยาวครับตัวนี้ ควายยาวงามสั้นก็บ่สู้งามยาวผู้เฒ่าเพิ่นว่าต้องเอายาวไว้ก่อน ยาวส่วนสูงนี่ไปแท้อยู่ครับควายตัวนี้เฮาก็2 ปีกว่าเพิ่นมาได้ส่ำนี้ก็ถือว่า มาได้ระดับหนึ่งคันเป็นควายเราบ้านโบราณเฮานี่ หาจั่งซี้ก็หายากแล้วครับพี่ต้น หาลำตัวจั่งซี้ ถือว่าใช้การได้ครับท้ายก็บ่ขี้ร้ายขี้เหร่นะครับคันเพิ่นอัดเข้าไปอ้วนจังกว่านี้จักหน่อยนี่คันเพิ่นมีลูกเพิ่นสิท้ายเต็มเลยครับ ครับผม
ตัวนี้ไปเตือนพี่น้องสนใจครับพี่เฟิร์นเปิดแบงค์ไลน์ไปได้ครับบอกราคาเลยได้บ่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้12ค่ะ
12
120,000
100,000กับ20,000ครับพี่น้องครับตัวนี้ก็
ค่ะ
ไปเตือนพี่น้องสนใจครับ ชมคลิปแล้วก็ มาชมมาเบิ่งตัวจริงได้แต่ว่าราคานี่ก็ต่อรองกันได้นะครับพี่เฟิร์นเนาะ
ได้อยู่ค่ะ
ครับผมต่อรองกันได้ได้หลายน้ำครับพี่น้องครับ
มักหน้าเพิ่นกระบาลเพิ่นกว้างดี
บอก ครับผม กระบาลกว้างลำตัวยาวครับพี่น้องครับ แต่ว่าตัวนี้อนาคตไกลครับเบิ่งแล้วครับพี่น้อง ว่าอายุยังหน่อยครับยังไปได้อีกไกลเลย ครับเพราะว่าโครงสร้างเพิ่นนี่ความสูงเนี่ยเพิ่นได้แล้ว ครับ ก็รออายุทำหน่อยทำโตจักหน่อยครับ น่าจะเป็นแม่บล็อก ที่ดีอีกตัวหนึ่งครับ
อันนี้ตำหนิเพิ่นจะมีอยู่หม้องจิ้มเด้อค่ะ
จิ๋ม ครับผม
แม่นค่ะ
อ๋อเดี๋ยวถ่ายเบิ่งจิ๋ม ถ่ายเบิ่งจิ๋มเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องแต่ว่าหางเพิ่น
เกิดอุบัติเหตุค่ะ <laughs>
อ๋อ <laughs>
เจ้าของเพิ่นบอกว่าลวดหนามเกาะมัน
อ๋อรถน้ำก็เป็นอุบัติเหตุ
ค่ะ
สิช่วงน้อยๆเนาะเห็นบ่ช่วงนั้นช่วง
แม่นแม่นค่ะแม่น
นี่ครับเนี่ยเห็นบ่ครับพี่น้องครับ
แต่ว่าก็บ่ได้มีอันปัญหาอิหยังดอก
ครับ ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตัวจริงมาชมครับพี่น้องนี่ เอาครับผมขอบคุณครับพี่เฟิร์นครับเดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งสมาชิกในคอกเขาเนาะ เราบ่ต้องออกมาก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปย่างเบิ่งทีละตัวครับผมเพิ่มเติมครับพี่น้องครับ ติดตามมาชมครับ ครับผมพี่เฟิร์นครับตัวนี้แม่นี่ ครับ แม่นี่ชื่อหยังครับบอกพี่น้องนะครับ
แม่นี่ชื่อน้องงามตาค่ะ
ครับผมอายุหลายปานใดครับประมาณ
<chuckles> ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกสองในท้องผสมก็พอ
ผสม ในท้องนี่ผสม1,500,000ค่ะ
โอ้
มีใบมีหลอดครบ
ครับผม
ตัวลูกติดเป็นลูกเบิ่มพันล้าน
อ๋อ
เพียงแค่ควายน้ำนมบ่พอซื่อๆค่ะ
ครับผมจักเดือนแล้วครับผสมมาเนี่ยครับท้องเพิ่นเนี่ย ที่ว่าอัน 1,500,000น่ะ
ได้ 47 48มื้อนี่
อ๋อครับผม
ก็ตรวจท้องอัลตราซาวด์เลยค่ะ
ตรวจท้องอัลตราซาวด์คือผ่านแล้วแม่นบ่ตัวนี้
แม่น
ครับมี
คือควายมันเป็นควายตกน้ำเลี้ยง
ใบมีหลอด ครับ
แล้วบัดนี้อัน คือว่าควายน้อยตัวนี้คลอดได้เดือนเดียวไหมค่ะแล้วเจ้าของเพิ่นผสมไวจั่งซี้นะ
อ๋อ ครับพ่อได้ก่อนครับพ่อเนี่ยตัวนี้
เบิ่มพันล้านค่ะ
โอ้ครับพี่น้องเบิ่มพันล้าน นั่นครับตอนนี้อายุ รับไปได้ครับลูกสาวหน่อยเนี่ย
ประมาณ3เดือนนี่ล่ะค่ะ
ประมาณ3 เดือนครับ
3เดือน4เดือน
ครับ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่สิมีจับ
แม่นค่ะ
ผสม
แม่นค่ะ
ครับประมาณจักเปอร์เซ็นต์นะครับพี่ตาประมาณจักเปอร์เซ็นต์แม่เนี่ย
ตัวนี้ก็มันออกไข่ชัดเจนมันน่าจะมาเหลืออยู่แค่25% เท่านั้น
25% เนาะ
ครับเพราะว่าออกไข่มาชัดเจนที่มีข้ออ่องแล้วครับ
ครับ
ข้ออ่องมันขึ้นแล้วครับ
ครับผม โอ้แต่ว่าลูกสาวเพิ่นยาวนะครับตัวนี้ครับ
มักขาค่ะแข้งขายาวดี
แข้งขายาวครับพี่น้องครับ ครับแม่สูงหลายปานใดครับแม่
สูง136ค่ะพี่
สูง136ครับ แต่ว่าแค่เป็นตกน้ำเลี้ยงก็ซื่อเนาะ
แม่นค่ะ
ครับแต่ว่าความสูงได้ครับหรือว่าเอาไว้
ตอนนี้ก็กำลังกินเก่งเนาะ
ครับเอาไปพัฒนา ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นไกลๆกัน เบิ่งหน้าตาครับพี่น้องครับ โอ้ ในการด้วยครับ ตอนนี้ไปเที่ยวพี่น้องสนใจครับไปเที่ยวนี้เฮาเปิดแบงค์นำบ่ครับ
เปิดแบ่งอยู่ค่ะ
เปิดแบงค์คือโคมนี่เลย
แม่นค่ะ
โคมแม่ลูกเลยถ้าเปิดไปหลายปานใดครับบอกพี่น้องเลยได้บ่
เปิดไว้120,000ค่ะ
120,000
ค่ะ
ครับ 120,000ถ้วนครับพี่น้องแต่ว่าสามารถต่อรองกันได้ครับราคานี้
ค่ะ แต่ว่าก็
ครับ
ต่อได้บ่หลายดอกเพราะว่า <laughs>
<laughs> แต่ว่าจริงๆเพิ่งนำเข้ามาเนาะเพิ่งนำเข้ามาพัฒนาเราอยากได้พัฒนานี่แต่ว่าถ้ามากก็มาคุยกันครับ
แม่นค่ะ <laughs>
มาเบิ่งตัวจริงครับผม พี่เฟิร์นบอกว่าฮักแพงแบ่งปันครับ
ค่ะฮักแพงแบ่งปัน
มักตัวใดก็ค่อยมาชมมาเบิ่งครับอยู่ฟาร์มเฮาพี่ละ ครับผม นี่ครับอันนี้เป็น ห้างหญ้าเพิ่นครับ หญ้านี่เป็นหญ้า
เป็นหญ้าเนเปียสับค่ะพี่โทน
เนเปี ยสับเนาะครับผม
แม่นค่ะ อยู่นี่
กินเก่งบ่เป็นจั่งใด 2-3 มื้อนี่กินเก่งดีบ่
กิน <chuckles> เมื่อวานนี้ให้เข่งหนึ่งเบิด
<laughs> โอ
รอบ้เช้านี้มาปรับให้สองเข่งค่ะ
ครับเหลือส่ำนี้แล้วแม่นบ่สองเข่งนะ
เหลือเท่านี้ล่ะค่ะ
โอ้
<chuckles> แต่กินวันละสองเข่ง
บอกเลยนะครับว่า อีกบ่โดนครับตัวนี้ก็น่าจะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับมีเนื้อมีหนังกันมาอีกจักหน่อย
ค่ะ
ครับเพราะว่ามาอยู่กับพี่เฟิร์นน่าจะ เป็นคนฮักควายอีกผู้หนึ่งครับ ถ้าบ่ฮักนี่บ่หลายปานนี้หรอกเนาะควายเฮาเนาะ <laughs> ครับ ลองเบิ่งครับพัฒนาไปนำกันครับพี่น้องครับ เทิงสิเป็นสื่อกลางให้ครับ โอเคครับผมพี่เฟิร์นครับเดี๋ยวเราไปจบคลิปอยู่ข้างนอก
ค่ะ